Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทย แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับพบกับผมแอดมินเม้งจาก The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ซึ่งเป็นช่องลูกของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับมีสองช่องให้ติดตามกันนะครับ ประเด็นข่าววันนี้นะครับอุ้ยมันมีนะบอกครับ มีคนไม่ปลื้มวาตารุเอนโดนะครับแข้งทีมชาติญี่ปุ่นแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ เขามากันเบิดบ้านเบิดเมืองมีคนหนึ่งบ่ปลื้มครับพ่อแม่พี่น้องเป็นใครเดี๋ยวมาชมในคลิปนี้ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับผอ.ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดใจหลังโดนลิเวอร์พูลทาบทามชาบีอลอนโซไปคุมทัพนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลพบลูตันทาวน์นะครับแข่งกันค่ำคืนนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับกับแอดมินเม้งโชนะครับ เราเริ่มต้นที่ประเด็นแรกนะครับทีมเชอร์วูดไม่ปลื้มเอนโดนะฮะแม้แข้งญี่ปุ่นโชว์ฟอร์มได้ดี วาตูรุเอนโดนะครับเพิ่งย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวแค่ สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับโดยเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักมาก่อนนะครับ การย้ายมานะครับจากทีมสตุตการ์ดด้วยค่าตัวเพียงแค่ สิบหก ล้านปอนด์ก็สร้างความประทับใจไม่น้อยเลยทีเดียวเนื่องจากก่อนหน้านี้หงแดงพลาดการคว้าตัวทั้งโรมิโอลาเวียและมอยเซไกเซโดเนื่องจากทั้งสองคนปฏิเสธมาร่วมทีมลิเวอร์พูล แม้ตอนแรกหลายคนยังกังวลถึงศักยภาพของเอนโดแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาก็ค่อยๆพิสูจน์ตัวเองและได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลและสื่อมวลชนนะครับแต่ดูว่าจะมีเพียงแค่คนเดียวที่ยังไม่ประทับใจนั่นก็คือทิมเชอร์วูดนะครับ โดยทิมเชอร์วูดเนี่ยเป็นอดีตนักเตะและเป็นอดีตกุนซือชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกก็ออกมาแย้งกระแสนะครับโดยระบุว่าเขาไม่ชอบเอนโดและไม่ปลื้มกับการจัดวางแดนกลางของลิเวอร์พูลในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ โดยมีใจความใจความหนึ่งนะฮะสั้นๆหรอกนะครับที่ทิมเชอร์วูดพูดออกมาว่าไม่ปลื้มเอนโดมีดังนี้ มองไปจากข้างหลังไปหน้าพวกเขามีความเร็วนะแต่ผมไม่ชอบแดนกลางของพวกเขาเลยทิมเชอร์วูดกล่าวผมไม่ชอบทั้งแม็กอลิสเตอร์และวัตตุรุเอนโดพวกเขาเล่นบอลแบบจ่ายออกข้างเร็วๆโดยไม่ได้คิดอะไรมากซึ่งนั่นทำให้กองหลังคู่แข่งกดดันได้เลย หรือผมมองอะไรผิดไป เขาเอนโดไม่ได้เล่นได้ยอดเยี่ยมไม่ได้เล่นได้เก่งขนาดนั้น เขาแย่งบอลกลับขึ้นมาก็ส่งคืนเลยจ่ายบอลออกเร็วแล้วก็ไม่ได้สร้าง Impact อะไรเลยทิมเชอร์วูดกล่าว นี่เป็นความคิดเห็นของเขานะฮะซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะครับแต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะฮะว่าทิมเชอร์วูดมองเห็นอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นหรือไม่นะครับอย่าลืมนะครับว่าเอนโดเนี่ยเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเขาไม่ใช่กองกลางตัวปั้นเกมนะครับแย่งบอลกลับมาได้เขาก็ต้องส่งให้กับคนที่ปั้นเกมนะครับอย่างเช่นแม็กอลิสเตอร์หรือนักเตะคนอื่นที่เล่นในแดนกลางนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยปอไบเออร์เลเวอร์คูเซนเปิดใจหลังโดนลิเวอร์พูลทาบ ชาบีโอลอนโซนะครับ ไซมอนโรบนะครับผู้อำนวยการกีฬาของไบเออร์เลเวอร์คูเซนออกมาพูดถึงข่าวที่ลิเวอร์พูลของพวกเรากำลังให้ความสนใจในการดึงตัว ชาบีโอลอนโซพร้อมกับตัวเขาไปร่วมงานที่แอนฟิลด์นะครับ ไซมอนโรบนะครับผู้อำนวยการกีฬาของไบเออร์เลเวอร์คูเซนออกมาพูดถึงข่าวที่ลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์อังกฤษกำลังให้ความสนใจที่จะดึงตัวเขาพร้อมกับชาบีโอลอนโซไปร่วมงานกันที่แอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือคนของเลเวอร์คูเซนตกเป็นข่าวลือต่างๆนานาด้วยความสำเร็จที่ถือเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทิศทางของผมเลยมันมีเหตุผลที่ผมต้องตัดสินใจ ขยายสัญญาออกไปเมื่อช่วงฤดูร้อน แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทิศทางของผมเลยมันมีเหตุผลที่ผมตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปเมื่อช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมาผมมีความสุขอย่างยิ่งที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนกับผลงานที่เกิดขึ้นณตอนนี้ โดยทางด้านของไซมอนโรบนะครับเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาคนเก่งของในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับกล่าวทิ้งท้ายนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น สนใจผลงานของทีมอย่างเดียวนะจ๊ะ เราไปต่อกันที่คาดการณ์ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลพบกับลูตันทาวน์นะครับ หลายแกนหลักเพียบนะครับอู้จะเป็นเจ็บคักเจ็บแน่อาจปรับฟูลแบ็ก หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทีมจ่าฝูงศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษมีคิวลงเตะอีกครั้งในค่ำคืนวันพุธนี้โดยจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับทีมอันดับที่สิบแปดที่ไม่ชนะใครมาสามเกมหลังสุดเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับและนี่คือชุด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงคาดการณ์นะครับภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม ของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเลือกใช้งานในเกมนี้ซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าปวดหัวแทนเจอร์เก้นคล็อปจริงๆนะครับ เจ็บกับเบิร์ดทีมพ่อแม่พี่น้องเพราะตอนนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักเพียบเลยไล่ตั้งแต่นายประตูยันกองหน้า เราไปดูคาดการณ์ของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ line up นะฮะสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นเควินเคโลเฮอร์เช่นเดิม เพราะอลิซงเบเกอร์เนี่ยเจ็บ hamstring นะครับ ก็นายทวารมือสองชาวไอริชวัยยี่สิบห้าปีเตรียมลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงนะครับติดต่อกันเป็นนัดที่สามแล้ว ส่วนแผง back four นะฮะก็จะมีโจโกเมสนะครับหรือ คอนเนอร์แบสลีย์ อิบราฮิมาโกนาเต้หรือจาเรลคอนซาเวอร์กิลฟันได แอนดรูโรสันหรือโจโกเมสนะครับอาจจะสลับเปลี่ยนกันได้เจอร์เก้นคล็อปไม่น่าจะปรับคู่หูเซนเตอร์แบ็กนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งฟูลแบ็กโดยโกเมสน่าจะกลับมาเป็นแบ็กขวาตัวจริงแทนแบรดลีย์ถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปโยกโกเมสนะครับ ไปเล่นทางแบ็กซ้ายแทนโรเบอร์สันนะครับ แบ็กขวาก็ยังคงเป็นแบรดลีย์เหมือนเดิม ขณะที่คอนซ่าก็แอบมีลุ้นนะครับเป็นตัวจริงด้วยกันหากเจอร์เก้นคล็อปอยากพักแข้งโกนาเต้นะฮะ ส่วนแดนกลางนะครับก็จะมีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์บ๊อบบี้คลาร์กนะครับอาจจะได้ลงวัตุรเอนโดไรอันสกาเฟนแบกแผงมิดฟิลด์เจอร์เก้นคล็อป เหลือตัวเลือกไม่มากแล้วดังนั้นนะฮะเอนโดกับแม็กลิสเตอร์คงลุยต่อ แต่ตัวด้านซ้ายเป็นโอกาสของกราฟินแบกที่จะได้กลับมาเป็นตัวจริงครั้งเนื่องจากเคอร์ติสตนเจ็บส่วนดาวรุ่งอย่างบ๊อบบี้คลาร์กอาจทำเซอร์ไพรส์ ที่จะได้ออกสตาร์ทแทนแม็กลิสเตอร์ซึ่งลงเป็นตัวจริงมาสี่นัดติดนะครับอาจจะมีการเก็บเอาไว้เพื่อเจอกับเชลซี ส่วนแนวรุกนะครับฮาวิเอเลียตโคดี้กโปลุยดีอาร์ตนะครับ ดิโก้จตาดาวินนูเยสโมเมซาร่าต่างมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแต่สองรายนั้นไม่ถึงกับหนัก นั่นอาจพร้อมช่วยทีมได้ในเกมนี้แต่อย่างไรก็ตามถ้าเจงครับไม่อยากจะเสี่ยงเอเลียตจะได้ยืนแนวรุกทางฝั่งขวาแทนซาร่าโดยมีกัปโปเล่นหน้าเป้าและดีอาร์ตพลิ้วอยู่ทางด้านซ้ายเช่นเคยนะฮะ เจ็บเยอะจริงๆนี่คือคาดการณ์ line up ของลิเวอร์พูลนะครับต้องมีการ rotation กันด้วยเพราะว่าจะเจอกับเชลซีวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นัดชิงคาราบาวคัพนะครับ อุ้ยจะเป็นเจ็บคักเจ็บแน่ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์กับแอดมินเม้งนะฮะจาก The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ช่องลูกของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ